Love me, love me, love me, call me love, love me, love, love me. Give me the drop, some money, dropping all my money, drop some money. All this rap so yummy, yeah.
หลังจากที่ทำเอาแฟนคลับลุ้นอยู่นานครับก็ปรากฏข่าวว่าลิซ่า BLACKPINK ครับปฏิเสธข้อเสนอการต่อสัญญาจาก วาย จี ถึง สอง ครั้งครับซึ่งคาดว่ามูลค่าของสัญญาที่ได้รับนั้นสูงถึง ห้าหมื่น ล้านวอนครับหรือกว่า หนึ่งจุดสาม พันล้านบาทและหลังจากที่ข่าวแพร่สะพัดออกไปก็ทำเอาราคาหุ้นของค่าย วาย จี Entertainment ร่วงลงไปกว่า เก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวซึ่งถือเป็นราคาหุ้นที่ตกลงมากที่สุดในรอบ หนึ่ง ปีนับตั้งแต่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับและเพื่อให้เข้ากับกระแสข่าวนี้ครับวันนี้กว่าจะดังจะพาไปทำความรู้จักกับสุดยอดไอดอลเกาหลีสัญชาติไทยลิซ่า BLACKPINK ลลิษามโนบาลครับหรือลิซ่า BLACKPINK ครับเป็นศิลปินไอดอลเกาหลีสัญชาติไทยครับเป็นหนึ่งในสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีชื่อดังอย่าง BLACKPINK ครับเธอเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับแต่มาเติบโตที่กรุงเทพมหานครเธอจบการศึกษาระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนประภามนตรีหนึ่งระดับมัธยมศึกษาครับที่โรงเรียนประภามนตรีสองโดยมีชื่อเดิมครับว่าปราณปรียามโนบาลต่อมาได้มีการเปลี่ยนชื่อเป็นลลิสามโนบาลครับซึ่งคำว่าลลิสามีความหมายว่าบุคคลที่ได้รับการยกย่องนอกจากนี้ครับยังมีชื่อเล่นในวัยเด็กว่าป๊อกแป๊กครับทำให้เหล่าแฟนคลับชาวไทยหยิบมาเรียกด้วยความเอ็นดูว่าพ็อกแพ็กนี่ชื่อนี้ดัดแปลงมาจากการออกเสียงแบบเกาหลีนั่นเองครับผมเมื่อรู้ตัวว่ามีความฝันอยากเป็นศิลปินครับลิซ่าก็เดินหน้าสมัครเรียนครับทั้งเต้นทั้งร้องในหลากหลายสาขาครับตั้งแต่ฮิปฮอปลำไทยไปจนถึงร้องเพลงลูกทุ่งก็ทำมาแล้วครับโดยผลงานในวัยเด็กของลิซ่าก็ไม่ธรรมดาครับพอได้เป็นตัวแทนโรงเรียนครับไปประกวดร้องเพลงคว้ารางวัลรองชนะเลิศในการประกวดโครงการสามคุณธรรมนำไทยเมื่อปี สองพันเก้า ครับแล้วก็เป็นขาประจำในการแข่งขันเต้นของโครงการ To Be Number One ในตอนประถมอีกด้วย สาวน้อยลิซ่าครับเติบโตมาในครอบครัวที่อบอุ่นครับในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับและแม้ว่าจะเป็นลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนคนเดียวของคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นสายเลือดไทยแท้ๆนะครับแต่ก็มีหลายคนเข้าใจผิดคิดว่าเธอนั้นเป็นลูกครึ่งครับเนื่องจากเธอมีพ่อบุญธรรมคือนายมาโคบุสไวเลอร์ครับเป็นชาวสวิสครับที่มีดีกรีเป็นถึงเชฟชื่อดังระดับโลกควบกับตำแหน่งที่ปรึกษาเกี่ยวกับธุรกิจอาหารเป็นครูผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารไทยรวมถึงเป็นหัวเรือใหญ่ในการจัดแข่งขันทำอาหารทั่วเอเชียซึ่งคุณพ่อมาโคนะครับก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เลี้ยงดูลิซ่าด้วยความรักความเอ็นดูมาตั้งแต่ยังเป็นตัวเล็กตัวน้อยเลยทีเดียว หลังเดินสายประกวดในประเทศมาแล้วแทบจะทุกเวทีครับลิซ่าก็พร้อมลุยงานออดิชั่นระดับเอเชียอย่าง วาย จี Audition in Thailand สองพันสิบ ครับซึ่งความโดดเด่นของเธอครับก็ทำให้เป็นคนเดียวครับจากผู้สมัครหลายพันคนครับที่ได้รับคัดเลือกให้เป็นศิลปินฝึกหัดในสังกัด วาย จี Entertainment บริษัทยักษ์ใหญ่แห่งวงการบันเทิงของเกาหลีใต้ในปี สองพันสิบเอ็ด โดยใช้เวลาร่วมฝึกนาน ห้า ปี สาม เดือนครับก่อนได้เดบิวต์เปิดตัวครั้งแรกในฐานะลิซ่าแรปเปอร์แห่งวง BLACKPINK เมื่อปี สองพันสิบหก
Here I come kicking it down. 가장 독한 걸로 줘.
นอกเหนือจากภาษาไทยที่เป็นภาษาแม่แล้วครับลิซ่าสามารถพูดได้อีก สาม ภาษาด้วยกันนั่นก็คือภาษาอังกฤษครับจากการใช้สื่อสารกับคุณพ่อที่เป็นพ่อบุญธรรมของเธอครับภาษาเกาหลีครับจากการที่เธอบินไปใช้ชีวิตเป็นเด็กฝึกหัดตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปี แล้วก็ภาษาญี่ปุ่นครับที่ต้นสังกัดให้เรียนเพิ่มเติมเพื่อโปรโมทเพลงและวงครับจนความสามารถจัดเต็มแบบนี้สมกับเป็นไอดอลของทุกคนเลยจริงๆ
이삐가 뭐야?
이삐가 사람 이름이에요.
아, 이삐, 이삐. 아.
ด้วยความสามารถที่เก่งจนน่าชื่นชมครับรวมถึงนิสัยที่ติดดินเป็นกันเองครับรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนและใส่ใจแฟนคลับอยู่เสมอก็ทำให้ลิซ่า BLACKPINK ครับเป็นที่รักของแฟนๆทั่วโลกถึงขนาดทุ่มทุนครับเปเงินหมดหน้าตักเช่าบิลบอร์ดราคาแพงครับใจกลางไทม์สแควร์และป้ายโฆษณาฉายภาพเคลื่อนไหวบนห้างดังในมหานครนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกาครับเพื่ออวยพรวันคล้ายวันเกิดตอนอายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปีทำให้ลิซ่ากลายเป็นศิลปินหญิงสัญชาติไทยคนแรกครับที่ได้ขึ้นบิลบอร์ดในย่านดัง
หนีบอีปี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 เจ็บหลายกูหนีบอีปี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 เกือบตาย
ถ้าบิลบอร์ดใน Times Square ยังไม่ทำให้คุณเชื่อว่าลิซ่า BLACKPINK นั้นฮอตขนาดไหนเราขอยืนยันอีกเสียงด้วยยอด follow บน Instagram ที่มีผู้ติดตามถึง เก้าสิบเจ็ดจุดหก ล้านคนทำให้สาวลิซ่าขึ้นแท่นศิลปินและดาราที่มีผู้ติดตามมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของเมืองไทยและเกาหลีใต้แถมพ่วงตำแหน่งดาราหญิงแห่งเอเชียที่มีคนติดตามมากที่สุดและยังไม่มีทีท่าว่ายอด follow นี้จะหยุดลงง่ายๆอีกด้วยข้อมูลนี้นับเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เองนะครับ ไม่ใช่แค่โด่งดังในระดับเอเชียเท่านั้นครับแต่ความสวยและความเก่งของเธอยังเป็นที่ประจักษ์ไปทั่วโลกโดยลิซ่าสามารถสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการเป็นศิลปินหญิงและศิลปินเดี่ยวคนแรกครับที่ชนะรางวัล เอ็ม ที วี Video Music Award สองพันยี่สิบสอง สาขา Best K-pop Video ไปได้ครับจากผลงานเพลง Lalisa ในอัลบั้มโซโล่เดี่ยวของเธอครับเรียกได้ว่าสาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้นั้นเป็นอีกหนึ่งความภูมิใจให้กับชาวบลิงโดยแท้ครับแบบนี้จะไม่ให้ปลื้มใจได้ยังไงทั้งสวยและน่ารักและความสามารถครบเครื่องระดับโกอินเตอร์ครับแถมหัวใจยังว่างแบบนี้ใครที่ไหนก็ต้องตกหลุมรักเธอกันครับสารภาพมาซะดีๆว่าใครตกหลุมรักเธอไปแล้วบ้างใครที่ไม่อยากพลาดรายการกว่าจะดังครับติดตามได้ที่ YouTube และแฟนเพจทีวีพูลวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ